พิธีอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ขึ้น2 ค่ำเดือน 5 แห่งวิศวะสงกรานต์สมโภช114 ปีอำเภออุทุมพรพิสัย วันนี้ครับนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตักมาจากสระอโรคยาสารภายในปราสาทสระกำแพงน้อยตำบลขยุงอำเภออุทุมพรพิสัยจากที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยไปยังปราสาทสระกำแพงใหญ่ตำบลสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ภายใต้งานย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ขึ้น2 ค่ำเดือน 5 แห่งวิศวะสงกรานต์สมโภช114 ปี ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของอำเภออุทุมพรพิสัยเพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นรู้ถึงความสำคัญและเห็นคุณค่าของโบราณ อันเป็นการสร้างจิตสำนึกให้มีความรักและหวงแหนร่วมกันบำรุงรักษาสมบัติอันล้ำค่านี้ไว้และเพื่อสืบสานศิลปะประเพณีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของอำเภออุทุมพรพิสัย นายพระสินทัศศิรินายอำเภออุทุมพรพิสัยเปิดเผยว่า วันขึ้น2 ค่ำเดือน 5 แห่งวิศวะสงกรานต์ซึ่งทางจันทรคติ จะเป็นวันที่เวลากลางวันกับเวลากลางคืนจะเท่ากันและพระอาทิตย์จะอยู่ศีรษะในเวลาเที่ยงตรงพอดี ทางโหราศาสตร์จึงได้กำหนดเป็นวันไหว้ขอพรองค์มหาเทพแห่งปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ที่มีจารึกของโบราณไว้บนแผ่นศิลาหน้าซุ้มประตูทางเข้าปราสาทสระกำแพงใหญ่ที่สร้างมาราวศตวรรษที่ 16 และการจัดงานย้อนรำลึกปราสาทหินสระกำแพงใหญ่มีแห่งเดียวในโลกเพราะที่นี่คือตำนานของการสร้างเมืองของพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 7 ก่อนที่จะกลับไปตีเอาเมืองของตนกลับคืนมาได้อย่างนครวัดนครธม โดยขบวนแห่พานบายศรีได้เดินทางไปถึงปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ ได้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตักไปจากอโรคยาสารปราสาทหินสระกำแพงน้อยจากตำบลขยุงจังหวัดศรีสะเกษไปบูชาศิวลึงด้วยการราดรถลงบนศิวลึง เพื่อเป็นการถวายน้ำศักดิ์สิทธิ์จากนั้นวางพานพุ่มพานบายศรีไว้รายรอบปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ถวายแด่องค์มหาเทพ จากนั้นได้ร่วมกันชมละครอิงประวัติศาสตร์ตำนานการสร้างปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ไว้เป็นที่สิงสถิตขององค์มหาเทพตราบเท่าทุกวันนี้เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่โดยใช้นักแสดงในพื้นที่ชาวอำเภออุทุมพรพิสัยเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ประวัติของตนและเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวปราสาทหินในจังหวัดศรีสะเกษที่มีอยู่หลายแห่งนับตั้งแต่สมัยของเรืองอำนาจที่ตัวปราสาทยังสมบูรณ์ที่สุด ทั้งนี้นอกจากกิจกรรมแห่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ร่วมสมโภช 114 ปีอำเภออุทุมพรพิสัยแล้ว ยังมีการรำฉลองและการแสดงแสงสีเสียงชุด ศิวราตรีแห่งศรีพุทเทศวร หน้าปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ ที่มีอายุนับพันปีสุดอลังการอีกด้วย ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน